สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้พบกับป๊าป๊าและก็พี่เจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระที่วัดโบสถ์กันนะครับ วัดโบสถ์อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในวัดด้วยกันครับ ตรงนี้จะมีหลวงพ่อเหลือหลวงพ่ออะไรมองไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้เพราะป๊าก็ไม่ได้มานานนะ มาตั้งแต่เจเป็นเด็กใช่ไหม อันนี้จะเป็นภายในวัดนะครับ ก็จะมี จุดที่ให้เรา ไหว้พระ นะครับ มีหลวงพ่อเหลือ นะครับ แล้วก็จะไปไหว้ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ ค่ำแล้วคนก็เลยน้อยไปพี่เจเข้าไปไหว้หลวงพ่อตรงนี้ลูก
ถอดหรือใส่รองเท้าเข้าไป
ถอดถอดลูกใส่ไม่ได้ เอาดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ด้วยเดี๋ยวป้าอ่ะเอา ใส่ตู้เลยลูก อ่ะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อพระปทุมธรรมราชนะครับ ไหว้พระทำบุญด้วยกันกับพี่ตองเจนะครับ ตรงนั้นแหละ อธิษฐานแล้วก็ติด ปิดทองหลังพระ อธิษฐานด้วย หลังจากติดเสร็จ พนมมืออธิษฐานด้วยลูก โอเคครับ หลังจากเราไหว้พระปทุมธรรมราชเสร็จ เราก็จะมาไหว้องค์หลวงพ่อองค์พระศิวลีนะครับ ปล่อยให้ติดเลยลูก โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะพาชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ แล้วก็จะไปตรงหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็พระพุทธโสธรองค์ใหญ่ หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ เลี้ยวขวาไปเลยลูก โอเค พี่เจ เราสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้ ไป เดินเข้าไป พี่เจหันหน้ามานิดนึง มืดอะ โอเค อันนี้จะเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ ที่วัดโบสถ์สามโคกปทุมธานี ไม่ไกลจากกรุงเทพ ทุกคนสามารถมา กราบไหว้พระขอพรเที่ยวชมแถวนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้ อ่ะ ข้างหลังเป็นทุ่งนาหรือเป็นอะไรพี่เจ ดีไม่มีแดดเนาะ มาเย็นๆคนไม่เยอะด้วย โอ้ แต่ฝั่งกรุงเทพนี้มืดเลยนะ ใช่ ฝั่งนั้นฝนน่าจะตก ปะทีนี้เราเดินไปตรงหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ อยู่ข้างๆกันกับ หลวงพ่อโตก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมด้านหน้านะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่มากนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย อันนี้เป็น ถาวรวัตถุภายในวัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิหาร ทรง ไทยผสมล้านนาสวยดีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาตรงองค์หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งองค์ใหญ่มากๆ ให้ชมตรง มุมด้านหน้าหลวงพ่อ นะครับ เดี๋ยวตามพี่ตองเจไปครับ พี่ตองเจเดินไปแล้ว เครื่องบินนี้มาจากดอนเมืองนะ หรือจะลงดอนเมืองวะ หลวงพ่อโสธรก็จะอยู่ริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ ไหลต่อมาจากอยุธยานะครับ ผ่านปทุมแล้วก็จะลงนนทบุรี กรุงเทพ สมุทรปราการ ก็ไหลลงทะเลอ่าวไทยที่สมุทรปราการ องค์ใหญ่มากนะพี่เจยนะ มุมนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อโตอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมเนี้ยสว่างมากเลยพี่เจ ไหนพี่เจ เออพี่เจมุมนี้สวย พี่เจหันมา พนมมือ ยิ้ม โอเค ไป สวยจริงพี่เจ แสงเป็นเหมือนภาพตัดอ่ะพี่เจหันหันมาอีกเออพี่เจหยุดอยู่ตรงนั้น เออ อ่ะหันไม่หันหันมา เดี๋ยวป้าซูมก่อน โอเค ไป สวยมุมนี้ โอเค ตอนนี้เราลงมาถึงจุดที่จะให้อาหารปลาแล้วนะครับ ปลาเยอะมากๆ พี่เจลงไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ เออ ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ปลาเยอะมากนะครับ เต็มเลย โอเค ตอนนี้เราก็ให้อาหารปลาเสร็จละ เดี๋ยวก่อนจะกลับนะครับ เราจะเข้าไปไหว้ ขอพรท้าวเวสสุวรรณนิดนึง ครับ อันนี้เป็นวิหารนะครับ วิหาร ที่อยู่ในวัดโบสถ์สามโคกปทุมธานีนะครับ สวยงามมาก วิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วเพราะเรามา ค่ำนิดนึง โอเค ตอนนี้เราก็จะพี่เจจะไปไหว้ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม่เป็นไรลูกยืนพนม
แม่หนูบอกอุ้ยใช่เลยคนเดียวกันเลย บอกกันคุยกันหน้าตานะ
ไม่ตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้ก็ได้
ก็หนูบอกว่าหนูบอกว่าสายเองลืมพี่หนูบอกว่าหนูไม่อยากเล่น พี่บอกว่าเองอยากเล่นเมื่อไหร่ไลน์มาบอกพี่ด้วยนะ
ใช่ พี่หนูบอกตรงหนูไม่รู้เป็นไรงวดนี้หนูไม่อยากเล่นหวยไม่มีอะไรที่แบบชอบเลยเลขอะไรเงี้ย แต่บันบังเอิญ ผู้หญิงคนนี้มาหาหนู มากระซิบบอกหนู หนูก็ไม่กล้าพูดมากเดี๋ยวคนจะหาว่าหนูบ้างมงายอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวแบบหลายๆอย่างนะ ถ้าเราคิดว่ามันจะออกเราก็ซื้อ ซื้อขายรถซื้อรถขายรถเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็รบกวน ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับวิทยาพาม่วนเชิญทรัพย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ